สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็ยังเป็นวันซักผ้าแห่งชาติอีกด้วยนะคะ และปัญหาระดับชาติที่จะต้องเจอตลอดนะคะ ก็จะคือพวกทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะคราบที่ฝังลึกอยู่ในเสื้อผ้าคอเสื้อผ้าซึ่งจะซักยากมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ มีวิธี แนะนำนะคะ เป็นเทคนิคที่สามารถหาของที่มีอยู่นะคะ ทุกคนเอามาใช้ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกันเลยค่ะ เป็นของที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปตลาดตอนนี้ก็คงจะไม่ทันนะคะ เพราะเราจะได้ซักผ้านะคะ มัวไปไปมามาก็พอดีนะคะ ทุกคนไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะเจอแล้วค่ะทุกคน มะนาวแป้นพิจิตรของที่บ้านเราเองนะคะ ทุกคนแก่ลูกนี้จะแก่มากๆเลยค่ะเขาร่วงลงมาเองนะคะ วันนี้เราเก็บได้หลายลูกเลยค่ะ ทุกคนค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามะนาวมาผ่านะคะ ทุกคนผ่าเป็นซีกนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บผ่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็บีบนะคะ บีบเขาใส่คอเสื้อนะคะ ที่มีคราบฝังลึกนะคะ บีบบีบบีบนะคะ บีบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะผ้าทิ้งผ้าไว้นะคะ สักประมาณ 30 นาทีนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการขยี้นะคะ จากที่เราออกแรงมากนะคะ ทุกคนเราก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ เนื่องจากว่ากดในมะนาวนะคะเขาก็ ทำให้ผ้าของเรานะคะ ขยี้ง่ายขึ้นนะคะ ทุกคนก็ขยี้ขยี้จนกว่าผ้าจะสะอาดนะคะ ทุกคนตอนนี้สะอาดแล้วเห็นไหมคะทุกคนก็เป็นการประหยัดเงินด้วยนะคะ ทุกคน